สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ สนอง วรรณษามาตามสัญญา ว่าสิออกมาถ่ายหิมะให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม นี่ หนักกว่าทุกรอบเลย เท่าที่ผมเคยอยู่มานี่ 7 ปีครับพี่น้อง บ่เคยเห็นครั้งใดที่จะหนักขนาดนี้นะ อยู่ที่เมืองผมอยู่นะ แต่เมืองอื่นผมบ่รู้เด้อ แต่อยู่ที่ฮวาซองนี่ผมว่านี่แหละเพิ่งเห็นนี่แหละครับผม ที่ว่ามันหนักหนาจริงๆ นะ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปข้างหลัง ขาวอากลาก มันมาแฮง มันมาทั้งลม ลมก็แฮง หิมะก็ลงหนา แล้วก็ลมก็ลมแฮง ขนาดอยู่ทั้งในบ้านพวกผมนะ อยู่เทิบหน้าบ้านน่ะ มันลมแฮง มันเข้ามาจนถึงประตูหน้าประตูน่ะ ผมก็ว่าสุดยอดเลยครับปีนี้ ผมบ่รู้ว่ามันตกทั่วประเทศหรือเปล่า บ่รู้นะครับเด้อ ไม่แน่ใจว่ามันตกทั่วประเทศหรือเปล่า แต่ว่าแถวผมอยู่ตกคักอีหลี แล้วผมก็เห็นเพิ่นพากันโพสต์กันเฟซบุ๊กว่าลงกันเยอะคือกันนะครับ หลายคนโพสต์มาคือกันในเกาหลี นี่มันหนาวครับพี่น้อง หนาวติดลบ 14 องศา นี่แหละมันถึงมีคนตายไง มันหนาวครับพี่น้อง ให้พากันระมัดระวังเอาเด้อครับเด้อ บ่ไหว หนาวคักโพด มันงามอยู่แล้ว เรื่องงามแต่ว่ามัน นี่แหละมันอันตรายนี่แหละนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับผม ว่าสิไปถ่ายหิมะ สิไปจังไดล่ะบาดนี้ รถคือมีแต่หิมะแท้บาดนี้ เอา เบิ่งดูพี่น้อง พุ้นน่ะ ขึ้นฮอดประตูเลย ไม่เคยมีนะครับ อุ้ย อ๋อ ถูก พุ้นน่ะ อู้ สูง 10 เซนดีๆ ล่ะไปนี่ เบิ่งดูนี่ จนท่วมมานี่ล้อรถได้นี่ นี่ น่าจะประมาณ 10 เซนได้นะครับ 10 กว่าเซนนะครับ 10 กว่าเซนนะมั้งนี่ ความหนาของหิมะ สิได้กวาดกันคักอยู่ละมื้อนี้ วันนี้คิดว่าน่าจะได้กวาดแบบสุดๆ เลยนะครับ อันนี้ อู้ มันมาแบบว่า มันบ่ได้มาแต่หิมะนะครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้ มันมาทั้งลม ลมแฮงอีหลี เมื่อคืนนี่บอกเลยว่าลมแฮง ผมกะถ่ายอยู่นี่ล่ะ ลมแรงมากนะครับ พุ้นน่ะ โอ้ มันคือมั่วแท้เดี๋ยวนี้ โอ้โห ขนาดมีหลังคา มันพัดเข้าไปได้จังได๋ อ๋อ มันละเป็นมั่วๆ จังได๋ดอกเว้ย เดี๋ยวสิพาออกไปทุ่งนาบัดนี้ หน้าโรงงานก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง 14 องศานะครับ ติดลบ ตอนนี้ติดลบ 14 องศา โอ้ย บ่เคยมีดอก อยู่มา 7 ปี บ่เคยมีปานนี้เทื่อ บ่เคยเห็นนะ บ่เคยเห็นหิมะสูงขนาดนี้นะ รถก็มีแต่หิมะ <laughs> โอ้ ตายตาย พุ้นเด้อ ไปจั่งใดล่ะบัดนี้ เป็นไดพี่น้อง เป็นไดบัดนี้ โอ้ย สวยงามบ่ ไปขับจักรยานไปจั่งใดล่ะบัดนี้ โอ้ย กูตะลื่นแท้นี่ เออ จักรยานยางรั่วติฮะนี่ โอ้ ว่ามันจักรยานยางรั่วบ่แม่นตัวนี้ แต่แท้มันเสียงหิมะครับพี่น้อง ดังยัดอัดยัดอัด แม่งบัดนี้ โอ้ย บ่ไปดอก จักรยานจอดถิ่มไว้นี่ละ โอ้ย จำตีนเลย โอ้ย จอดทิ้งไว้นี่เลย นี่สุสานเพิ่น โอ้ ปู่ย่าเอ้ย อย่าให้บาปให้กรรมเด้อ มาถ่ายรูปสวยๆ ซื่อๆ ดอกเด้อ แหม มันนี่ จำดินเลย จำตีนเลยพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งต้นอันนี้ เบิ่งมันอยู่เทิงต้นอันนี้ครับพี่น้อง ว้าโถ ผมบ่เคยเห็นจักเทื่อเด้อ นี่ 7 ปีที่อยู่เกาหลีมานี่ เจ็ดหนาว เจ็ดหิมะแล้ว บ่เคยเห็นปานนี้จักเทื่อนะครับพี่น้อง โอ้โถ ตอนนี้ประมาณ 7 โมง ลูกพี่ผมว่านั่น อ๋อ ครับแม่เลย ลูกพี่ก่อน ลูกพี่ก่อน มาแต่เช้าตายมันจะกิน พอก็ 7 โมงนี่ ติดลบ 14 องศาได้มื้อนี้ ตอนนี้ทางยังย่างได้อยู่ ปกติถ้าหนาแบบนี้เขาจะมีเกลือมีนั่นมาหว่านนะครับพี่น้อง นำถนนนี่ นำโรงงานนี่ ถ้ามันกวาดบ่หมดนี่ เขาจะมีแนวมาหว่าน เขาจะเรียกว่าเป็นเกลืออะไรมาหว่านน่ะ มันจะละลายของมันนะ เพราะว่าตามถนนตามหยังนี่ ถ้ามันหนาอีหลีนี่ เกาหลีเขาก็จะมีรถมาเกรดมาหยังล่ะ เนี่ยนะ ตามนำรอยรถรอยหยังนี่ ถ้าว่าท่านนี่ มันจะลื่นครับผมรถจะลื่น ขี่ขึ้นโน่นขึ้นอย่างนี้บ่ได้ละอันตราย โอ้ยวะ โอ้เดี๋ยวมึงดูดิ10 กว่าเส้นเหมือนตัวนี้สูงนี่ อ๋อโถ่ เดี๋ยวพาออกไปท่องหน้าเด้อพี่น้องเด้อ กล้องกับมั่วยังมือเศร้าตาเศร้าหลาย นี่ โอ้โถ ผมต้องฟ้าวไปฟ้าวมาเพราะว่าจะได้กลับมากวาดหิมะครับผม หิมะเจอรถเหยียบไปเหยียบมาเละเลย โอ้ยน่าสงสารหิมะ ฟ้าขึ้นลื่นแท้ จะฟ้ามาเด้อรถ ไปก่อน เออที่ไฟเมีย เล็บตัวตั้งงัวนี่แล้วพี่น้องไอ้งัวกับพ่องัวได้เลยนี่ แต่เล็บตัวแต่เล็บตัวงัวเพิ่นก็ดี นี่คอกงัว คอกเก่าละ ทายมา7 ปีแล้วโอ้ยทายมา3 ปี4 ปีแล้วคอกนี่ คอกงัวเพิ่งสร้างมาได้3-4 ปีนี่แหละพี่น้อง นี่ครับถนนออกไปหน้าเขา ทงไฮทงหน้าของเกาหลีเขานะครับเด้อ นี่หลังคาคอกงัวกันนี่แต่หิมะ เมื่อคืนนี่มันมาคักมาเนี่ยล่มกันแล้วล่มกันแห้งครับพี่น้อง นั่นน่ะ เขาว่า หนักที่สุดในรอบ3 ปีพะนะว่า โอ้ผมว่ามัน มา7 ปีแล้วเพิ่งสิเห็นปีนี้แล้วมันคักมันเนี่ย ที่ผ่านมาก็บ่เห็นคักปานนี้ไหมพี่น้อง มัน หิมะก็ลงคัก หิมะก็ลงคักลมก็ลมแห้งคักเมื่อคืนนี่เบิ่ง ผมออกไปเมื่อคืนนี่ ผมไปไล่สดให้พี่น้องเห็นเมื่อคืนนี่ โอ้ยลมแห้งเด้อ พวกน่ะเป็นน้ำแข็งไปแล้วน้ำคลองเป็นน้ำแข็งเลย น้ำคลองเป็นน้ำแข็งนะครับ โอ้ยคือลมแห้งแต่บัดนี้ นี่ หนาวมาธรรมดานะครับเกาหลีนี่ป๊าดนี่แห้งสูงครับบัดนี้ เนี่ยทางลงทางลงนะครับรถภูเขาลง โอ้ลงไปบ่ได้ที่นี่คือ โอ้งามพี่น้องงามงาม โอ้ไปแล้วบ่ได้ที่นี่ลืมนี่ ไม่ลงครับไม่ลง ลมก็แห้งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยนี่แหละของแท้เลยธรรมชาติ เสียงลมแบบธรรมชาติเลยครับผม นี่แหละหน้าเกาหลีเขาเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วนี่หน้าหนาวนี่ เฮ็ดหยังบ่ได้นะครับนี่ หญ้าก็ตายเบิดนี่ นี่ล่ะเกาหลีเขาเฮ็ดหน้า เกาหลีเขาเฮ็ดหน้ามันบ่มีค่อยมีหญ้า หญ้าในนาข้าวไม่ค่อยมีครับมันจะมีได้ยังไงมันตายหมดนี่ เขาเกี่ยวเขาเดือนตุลา เกี่ยวเขาเสร็จเดือนตุลา มันก็หนาวแล้ว หญ้าก็ไม่ค่อยขึ้นแล้วมันหนาวอ่ะ เดือนมีนาเมษามาเขาก็เอาน้ำใส่เขาก็ปั้นแล้วหญ้าก็ยังบ่ขึ้นมันยังหนาวอยู่เป็นหิมะอยู่ มันยังเป็นน้ำแข็งอยู่นะครับ โอ้ยหนาวแห้งพี่น้องบ่ไหวผมก็สิได้เข้าบ้าน ตอนมื้อนี้ต้องได้ไปกวาดหิมะอีกคือเก่า รู้สึกว่าจะได้กวาดหนักเลยนะ มื้อนี้สิได้กวาดคักหิมะนี่ เพราะว่ามันหนาครับอยู่หนาโรงงานครับผม บ่ไหว คงต้องกลับแล้วนะครับผม หนักจริงครับปีนี้ ไปไกลว่าได้ มันเย็น มื้อนี้ยังว่าปันได้เลยนี่พูดลาบัดนี้หิมะมันเริ่มนั่นบนนี้มันสิหนาวครับพี่น้องเลย มาตามสัญญาเมื่อคืนนี่บอกว่าสิถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศข้างนอกนะครับ ก็เลยออกมานะ บ่ไหวแล้วปวดมือมันเลย ทั้งภูเขามันขาวอากลากพุ่นเดี๋ยวไปภูเขา ขาวอากลากเลยพุ่น โอ้ยคักอีหลีพี่น้องเอ้ยงวดนี่ ฝากพี่ฝากน้องแค่นี้แหละบ่ไหวแล้วผู้ท้ายก็หนาวปวดมือแล้ว นะ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งอยู่รอดปลอดภัยโควิดก็ระบาด ครับพี่น้องทั้งเมืองไทยเขากันหนักคือกัน ทั้งเมืองไทยกันหนักคือกันครับแต่เสียจังไหน เกาหลีก็พ่อเกาหลี ญี่ปุ่นก็พ่อญี่ปุ่นยุโรปก็พ่อยุโรปเอา อเมริกาอังกฤษมื้อนี้โอ้ยหนักเบิดละเดี๋ยวฟังเสียงนะครับพี่น้อง ให้อยู่รอดปลอดภัยพี่น้อง FC สลองวรรณษาก็ได้ปีใหม่เขาขอให้มัน มีแต่สิ่งดีๆขอให้มียารักษาโควิดให้มันหายให้ได้ทำการทำงานโดยปกติได้ใช้ชีวิตปกติครับผม ขอให้ FC ของสลองวรรณษาอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยกันทุกคน ขอบคุณครับสวัสดีครับบ่ไหวปวดมือหลายครับผม เอาเส้นละหน่อยมาเอามีไปก้อนเอามีไปก้อนเอาเส้นนั้นมาก็ได้ มาเอาใกล้ๆนี่ไปสักก้อนนี่ คือว่าเอาซ้ำนี่ไปแล้วค่อยถอยมาข้างหลังสินะ ไม่ได้นะ
철판 있어, 철판.
เนี่ย
그렇게
ใกล้ๆไป โอ้โหแข็งแรงเหรอ
그렇게만 놔. 그렇게만 해놔. 됐어. 네, 그렇게만 놔.
เอาไปทีละครึ่งเดียวแล้วมันนะ ของแท้เลย
여기 밀어버려.